ครับ สวัสดีครับ นี้ก็จะมาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น iPhone X นะครับ 256 GB นะครับ เครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ นี่นะครับ iPhone X 256 GB เครื่องศูนย์ไทยแท้โมเดล TH นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว A ไม่ใช่เครื่อง refurbish แน่นอนนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 100% นะครับ นี่นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอเดิมๆนะครับ ทัชสกรีนก็ลื่นปกตินะครับผม อันนี้ผมติดฟิล์มไปแล้วนะครับ คือมาลองเล่นดูก่อนได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ คือเดี๋ยวจะแจ้งก่อนขายให้ราคาเบาๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวดูรอบๆเครื่องก่อน เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดหรือตำหนินะครับ เนี่ย คือสภาพเครื่องค่อนข้างสวยเลยนะครับ จอติดฟิล์มแล้วจะมีรอยแค่ตรงนี้นิดนึงครับ ตรงตูดชาร์จเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยเสียบสายชาร์จนะครับ นอกนั้นก็ปกติเลยครับ รอยแทบไม่มีเลยนะครับ เนี่ยครับ คือรอบๆเครื่องอะสวยเลยนะครับ เป็นสี Space Gray นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงกล้องก็ปกตินะครับ ฝาหลังไม่ได้มีรอยอะไรเยอะนะครับ มีแค่รอยขนแมวบางๆนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็มีตรงนี้จะเห็นชัดสุดนะครับ เป็นรอยจากการ เสียบสายชาร์จนะครับ คือเป็นทุกตัวครับ ถ้าคนใช้ iPhone จะรู้ว่าตรงนี้ชอบเป็นรอยสายชาร์จนะครับ ก็อันนี้คือฝาหลังนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูแสงสะท้อนแสงนะครับ คือจะได้เห็นรอยชัดๆนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่นะครับ สะท้อนแสงให้ดูนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ ตำหนิก็คือมันจะ Face ID ไม่ได้นะครับผม Face ID มันจะไม่ได้นะครับ คือมันเป็นของมันเองนะครับผม ไม่ได้หล่นหรือไม่ได้อะไรนะครับ คือมันชอบ iPhone X เนี่ย ถ้าคนใช้มันจะเป็นของมันเองครับเนี่ย พอขึ้นมันจะขึ้นว่าไม่พร้อมใช้งานนะครับ เราใส่รหัสหน้าจอได้ปกตินะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือสามารถปลดล็อกด้วยตัวเลขหรือพิมพ์เป็นรหัสได้ปกตินะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 100% นะครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับ เป็นแบตใหม่นะ อันนี้แจ้งก่อนว่าเปลี่ยนแบตมาให้แล้วนะครับ ก็คือซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ขายให้ราคา 8,990 ครับ คุ้มนะครับ 8,990 นะครับ iPhone X 256 GB เครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ 8,990 นะครับ นี่นะครับ มีรอยแค่ตรงนี้แล้วก็ Face ID ใช้งานไม่ได้ครับ นอกนั้นสวยเลย คือใครสนใจแนะนำเลยครับ ซื้อไปเล่นเกมอะไรคุ้มครับ แบตได้แบตใหม่ด้วย ก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนแบตแล้วครับ ใช้งานได้เลย ส่วนมาก iPhone X มันถึง ถ้าเครื่องใช้งานนะครับ มันถึงระยะเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแบตแล้ว เพราะว่ามันก็ 2 ปี 2-3 ปีได้แล้วมั้งครับ ครับ นอกนั้นก็ปกตินะครับ จอยังเป็นจอเดิมนะครับ มีทูโทนปกตินะครับ อันนี้อัพเป็น iOS 12 แล้วนะครับ ขึ้น True Tone ปกตินะครับ จอผมติดฟิล์มให้แล้ว ก็สนใจทักมาได้นะครับ iPhone X 256GB นะครับ ตัวนี้มีเครื่องกับที่ชาร์จนะครับ มีอุปกรณ์ก็มีแค่ที่ชาร์จกับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมหาเคสแถมให้ คร่าวๆประมาณนี้ครับ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับ iPhone X 256 8,990 ครับ ขอบคุณครับ